สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ กราฟหน่อขนาดเล็กนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นหน่อขนาดประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ จะมีสองแบบก็จะเป็นประเภทที่ ผมเด็ดสดมาจากตัวต้นแม่มานะฮะตัวนี้เป็นกอจินะครับ ยิมโนกอจิ แล้วก็จะเป็นตัว ยิมโนด่างกราฟเมล็ดนะครับ ก็ นี่ฮะมันจะเป็นรอยบุ๋มแบบนี้นะครับผมเด็ดมาจากยอดนะครับตัวนี้เป็นกราฟจากเมล็ดนะครับ ตอที่จะใช้วันนี้ก็จะมีตัว ตอลูกผสม ตัวนี้ครับ ส่งดีส่งไวนะฮะ ก็ พยายามใช้ที่มันหน้าตัดใกล้ๆกับตัวขนาดของต้นนะครับ ตัวนี้เป็นตอสามเหลี่ยม นะครับผมก็ใช้เป็นหน่ออ่อนมานะ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีตัวคัตเตอร์ นะครับสำหรับตัดหรือมีดที่เน้นบางๆนะฮะจะได้เฉือนแบบ แผลสวยนะครับก็มีตัว ทิชชู่ นะครับสำหรับแปะหัว นะฮะ ขาดอีกอย่างหนึ่งจะเป็นสกอตเทปสำหรับยึดหัว ยึดหัวกับตัว ไม้กับตัว ตัวตอนะอันนี้ผมจะเริ่มจากตัวตอสามเหลี่ยมก่อนละกัน อ่าตรงนี้จะมีค่อนข้างเนื้อค่อนข้างแข็งนะผมผมจะตัดไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตตัดกับตัวโต๊ะนะฮะนี่ อย่างเงี้ยก็ดูดูขนาด เส้นรอบวงท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยแล้วเราก็ ปาดหนามตรงนี้ออกนิดนึง ครับ สามเหลี่ยมเนี่ยเวลาเขาส่งแล้วเนี่ยจะค่อนข้างออกด้านข้างนะจะค่อนข้างตันนะครับ เดี๋ยวหน่อที่ผมใช้เดี๋ยวขอเป็นตัว เอ่อ กอจิละกันนะหน่อนี้นะ อ่าไอหน่อเล็กเนี่ย ก็เด็ดออกเพราะว่าไม่ต้องมาเสียดายมันนะฮะ แผลไม้จะได้สวยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางกับโต๊ะเหมือนเดิมนะฮะ ผมตัดเลย การกราฟเนี่ยพยายามเฉือนให้ตัวแผลเนี่ย ทีเดียวนะครับอย่าอย่าชักเป็นแบบเป็นเป็นซอหรือว่าฟันเลื่อยนะครับเพราะว่า มันจะมีปัญหาเรื่องการประสานของตัวแผลนะคุณดูหน้าตัดนะคุณเห็นวงสีขาวไหมอ่าตรงนี้ก็เหมือนกันก็จะมีเป็นเนื้ออ่อนนะครับเราก็โปะไปเลย แล้วเราก็หมุนนิดนึงเพื่อให้ตัว พวกอากาศอะไรเงี้ย ให้มันออกไปแล้วก็จะไม่เกิดแกประหว่างตัวเนื้อไม้กับหัวนะครับแล้วก็วางไว้ แล้วเราก็ใช้ตัวทิชชู่เนี่ย บางๆนะครับ ถ้าเป็นสองแบบสองชั้นเนี่ยผมก็ดึงเหลือแผ่นเดียวนะประหยัดด้วยนะครับ จากที่ลองกราฟมานะฮะมันก็ส่งดีนะ กราฟหน่อเนี่ยแป๊บเดียวก็ขึ้นเป็น สองสาม เซนละ นะครับ อ่า อนุญาต ผมก็จะใช้เนี่ยเทปกาวเนี่ย เซเว่นเนี่ยเก้าบาทอุ้ยตายแล้วโฆษณาให้เขาเฉยเลย ไม่เป็นไร นะครับลูกค้าประจำอยู่แล้ว ก็แปะบนหัวเนี่ยหัวอ่าบนทิชชู่เนี่ยฮะ แล้วก็ดูนะ อ่า ก็เนี่ยฮะ ก็ แล้วอันนี้แล้วแต่เทคนิคใครนะฮะเทคนิคใครเทคนิคมันนะ สะดวกแบบไหนก็ ล็อกดีๆครับมันเลื่อนหน่อยช่างมัน เทปแรกเนี่ยเราลงให้มัน ไม่เคลื่อนเท่านั้นเองครับ ส่องหน่อย ตรงไหมผมอายุจะสามสิบแล้ว ก็ตาไม่ค่อยดีต้องเล็งนิดนึง นะ นี่ ก็เช็คดูครับ เช็คดูว่าเออแกนมัน ตรงกันไหม ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ครับเอาแค่คุม เนื้อตอก็พอทีนี้ ขั้นสองเนี่ยสำคัญเนี่ยต้องลงน้ำหนักนิดนึง นะ แรกๆอาจจะเก้งๆกังๆนะพอทำไปสักพักคุณก็จะชำนาญหลังๆมาเนี่ยผมกราฟคือแทบไม่เสียเลยฮะติดหมดเลย เพราะว่ากราฟเยอะครับ คุณก็ แปะไปเลย อ่า นี่ฮะ อ่า อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่สงสัยนะ ว่า กราฟตอมีรากกับกราฟแบบสดอ่ะก็คือตอไม่มีรากอ่ะกราฟได้ไหม แล้วก็มันส่งได้ไหม เนี่ยผมให้คุณดูนะ เนี่ยไม่มีรากเลยนะผมเพิ่งตัดเมื่อกี้นี่เองผมว่ากราฟแบบนี้แหละอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตอเอ่อลูกผสมเนี่ยคุณเห็นไหมมันก็ไม่มีรากเหมือนกัน อย่างเงี้ยก็กราฟได้ เพราะว่าพวกไม้เนี่ยเขาก็ยังมีน้ำมีอาหารอยู่ในลำต้นครับพวกนี้คือคุณอย่าลืมว่ามันคือไม้อวบน้ำนะ มันก็มีอาหารมีน้ำของมันสำหรับใช้ในการผสานตัวแผลให้ติดกัน นะพี่แตงพี่แตงดูไว้นะพี่แตงโอเคผมตอบแล้วนะพี่โอเคตามนั้นนะ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นตัว อันนี้นะฮะตอลูกผสมนะครับลักษณะแบบนี้อ้วนๆอวบๆนะครับเนี่ยจะมีสี่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วแต่พวกนี้ผมบอกเลยเด็ดเพราะว่าตอเนี่ยเขาไม่ได้ค้างอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวเขาจะขยายเซลล์ด้านข้างด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอมันจะใหญ่ไปด้วยนะครับ โอเคขออนุญาตตัดเหมือนเดิมนะฮะ โอเคฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องปาดแล้วคุณจะเห็นแบบเนื้ออ่อนตรงนี้ละอ่าเห็นไหมฮะเห็นไหมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัว เอ่อ เมล็ดที่กราฟจากบนโปรเลสเกียนะผมเพิ่งหักมาโอเคผมก็ปาดเลย เหมือนเดิมครับเวลาลงเนี่ยคือลงทีเดียว อย่าอย่าเป็นฟันเลื่อยครับ นะ โอเคเห็นไหมฮะ อันนี้ หน้าตัดค่อนข้างใหญ่โอเค โปะไปเลยครับ ก็ขยี้นิดหน่อยกดกดนิดหน่อยฮะกดกดให้มัน เนี่ยฮะ โอเค ก็ อ๋อลืมไป นี่ฮะเป็นทิชชู่เหมือนเดิม เดี๋ยว เนี่ยครับพอทำไปเรื่อยๆมันจะเป็นแพทเทิร์นเองครับว่าเราจะใช้ เอ่อยังไงหยิบยังไง วางท่าไหน ก็แล้วแต่คนถนัดด้วยนะฮะเนี่ย ผมก็กดเลย กดเลยเนี่ยปึ๊บ ลูกผสมเนี่ยมันดีอย่างคือน้ำมันเยอะครับเวลา เราติดกันแล้วเนี่ยเราแปะไปแล้วเนี่ยหัวมันจะดูดกันเลยมันไม่ค่อยเลื่อนเหมือนสามเหลี่ยมเท่าไหร่ นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม คุณเห็นไหม เนี่ยฮะ แล้วก็ อันแรกเนี่ยล็อกลงเพื่อล็อกแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยคือกดให้มันตึง นะครับ นี่ฮะ คุณลงไปเลย อ่า อืม นะผมกดเลยนะผมไม่ต้องแบบว่า เกรงใจมันเลยนะ แล้วก็ สองอันเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ สองแบบเนี้ยคุณคุณวางแบบนี้ได้เลย วางวางเนี่ยวางคู่กันเลย วางไว้ในที่มันแห้งๆหน่อยไม่ต้องแบบชื้นจัดนะครับ วางไว้ ประมาณกี่วันก็สามวันอย่างต่ำคุณวางไว้เลย คุณวางแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณก็มาแกะ มันประสานแน่นอนนะผมการันตี แต่ถ้าเกิดว่าคุณอย่างเงี้ยแล้วคุณวางนานไปนะผมบอกเลยนะหัวอาจจะแห้งได้เพราะว่าไอตัวตอเนี่ยมันดูดน้ำจากตัวหน่อจากข้างบนเนี่ยลงมา ทำให้แห้งได้คุณก็สักสามวันเนี่ยกำลังดีเดี๋ยวก็เชื่อมกันแล้วฮะ นะฮะตอนแกะก็ค่อยๆระวังแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ